รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดปทุมธานีวัดสแกสามโคกจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเนื่องในวันมหาสงกรานต์ เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาหน้าวัดและเสนาสนะภายในวัดสแกณ วัดสแกตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบจุดสามศูนย์ น.ทางวัดสแกได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเนื่องในวันมหาสงกรานต์ เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาหน้าวัด และเสนาสนะภายในวัดสแก มีพระอธิการเลิงชัยฐานติถาโรเจ้าวาดวัดสแก เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีแม่พุทธ สิทธิกุญชรและครอบครัวเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และเป็นประธานพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี พร้อมพุทธศาสนิกชน คณะศิษยานุศิษย์วัดสแกเข้าร่วมพิธีกันอย่างมากมาย ส่วนบรรยากาศพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาหน้าวัดสแก และเสนาสนะภายในวัดสแก ก่อนเริ่มพิธี ได้มีคณะศิษยานุศิษย์วัดสแกและพี่น้องประชาชนทั้งใกล้และไกล ต่างทยอยมาที่วัดสแกซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน จากนั้นเวลา สิบจุดสามศูนย์ น.ประธานในพิธี ครอบครัวคุณแม่พุทธสิทธิกุญชรให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์นำโดย พระอธิการเลิงชัยฐานทิถาโรเจ้าวาดวัดสแก เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ น.ถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ต่อมาเวลา สิบสองจุดศูนย์ น.ถวายผ้าป่าสามัคคีเนื่องในวันมหาสงกรานต์ เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาหน้าวัดสแก และเสนาสนะภายในวัดสแก ต่อมาเมื่อเวลา สิบสี่จุดศูนย์ น.พิธีแห่หางหงธงตะขาบ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น.สงน้ำพระภิกษุสงฆ์เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ และเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.จะมีพิธีพระสงฆ์สวดมาติกาบังสกุลร่วมณโบสถ์วัดสแกเป็นเสร็จสิ้นพิธี คุณแม่พุทธสิทธิกุญชรประธานทอดผ้าป่าสามัคคีกล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเนื่องในวันสงกรานต์พร้อมด้วยครอบครัวสิทธิกุญชร เพื่อนำปัจจัยไปบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาท่าวัดและเสนาสนะภายในวัดสแก การที่ได้มาทำบุญครั้งนี้รู้สึกสบายใจและอิ่มใจ ที่เห็นพี่น้องประชาชนชาวตำบลสามโคก และใกล้เคียงมาร่วมพิธีกันอย่างมากมาย สุดท้ายนี้ฐานะประธานทอดพระป่าสามัคคีและครอบครัวสิทธิกุญชร ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมพิธีทอดพระป่าสามัคคี สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไป สารักแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี